สวัสดีครับ Explorer Club กำลังจะพาทุกคนไป ลุยที่ Fjallraven Classic เกาหลีครับ ไปไหมลูก วันนี้คือเป็นวันก่อนที่เราจะเดินทางนะครับ ก็มันอาจจะ เริ่มต้นด้วยการเตรียมของทุกอย่างจาก เมืองไทย ฟ้าฝนเป็นใจแล้วก็รับรู้ครับ โอ้ยสุดๆไปเลยฮะ ซึ่งตอนนี้ขาสั่นมาก ขาลากแล้วตอนนี้ ร้องขอชีวิตมาก ไม่เคยขึ้นและลงบันไดเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
เราเคยไปเดินป่าที่สวีเดนมาก่อนแล้วเมื่อปีที่แล้ว ครั้งนี้ไป Fjallraven Classic เกาหลีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเตรียมตัวแบบ ที่แตกต่างออกไปจากสวีเดนก็คือ เราขอรู้ข้อมูลมันน้อยๆหน่อยว่าขอแค่รู้หน่อยนิดๆว่าเราต้องเจออะไรบ้าง เส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางที่พอจะทราบมาว่าเป็นเส้นทางที่เดินในอุทยานแห่งชาติฮาราซานเป็นภูเขาไฟ เส้นทางก็จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ3 วัน 2 คืน ในเส้นทางนี้คุณจะได้ผ่านบริบทของทัศนียภาพที่หลากหลายมาก เจอทั้งภูเขา ทุ่งโล่ง ไร่ เมือง แล้วก็เดินหน้าผาริมทะเล ในจังหวะสุดท้ายเนี่ยสุดยอดนะ ผมพอจะรู้มาว่าที่นั่นน่ะเขาอยากจะให้ผู้คนเนี่ยเข้าถึงการเดินป่าง่ายๆทุกคน เขาจะมีเส้นทางที่ออกแบบมาค่อนข้างดี มีพรมที่เป็นเชือกถักเส้นใหญ่ๆอ่ะเขาจะปูไว้ให้เพื่อให้คนเนี่ยได้เดินอย่างง่ายๆ แล้วตรงไหนที่มันเป็นเนินเขาเนี่ยเขาจะมีบันไดไว้เป็นขั้นแบบมาตรฐานเหมือนบันไดบ้านอ่ะ คือทำไว้เพื่อ support การท่องเที่ยวการเข้าถึงธรรมชาติได้อย่างดีเลยเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเราเดินมาหลายที่แล้วมันก็คงไม่ได้ยากเกินความสามารถที่บาสจะไปหรอก บาสก็เป็นตัวแทนของ Explorer Club เลยไปดิมันไม่ยากหรอกไปเลย
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่ง กว่าจะรอครบทีมก็ หากันเจอก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวนั่งรถต่อไปที่โรงแรมแล้วก็ไป register อีก คืนนี้ยังอีกยาวไกลครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้องมาจัดกระเป๋าอีกรอบหนึ่ง พรุ่งนี้เดินแต่เช้า Thank you.
ตอนนี้พวกเราทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดทุกคนนะฮะกำลังจะ เดินทางไปที่จุดเริ่มเดินครับ ปัญหาของผมตอนนี้คือปัญหาเดียวนอกจากความง่วงนอนก็คือ ปวดขี้ครับ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยของการเดินทาง
ระดมพลอยู่ครับตอนนี้
บรรยากาศคึกคืนดีนะครับ ใช้ได้ทีเดียวอากาศกำลังโอเคอะไร
เราจะไปเริ่มต้นกันที่อุทยานทางเข้าอุทยานแห่งชาติ ตรงนั้นก็จะมีโอ้โหเป็น เหมือนกับเป็นอุทยานแห่งชาติเขาอ่ะก็จะมีคนแบบเยอะแยะนะ ก็จะมีนักเดินป่าประมาณสักไม่เกิน 300 คนโดยประมาณนะครับ จากทั่วโลกก็คือจะมีฝรั่งมีเอเชียมีส่วนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเอเชียเนาะเราก็จะไปกับทีมสื่อเราก็เดินไปเราก็เดินมันก็โอ้โหแม่งสบายว่ะโอ้โหเส้นทางสวยเดินเข้าป่าก่อนเดินเข้าป่า แล้วค่อยๆเส้นทางเดินขึ้นภูเขา วันแรกคุณจะเดินชันเลย
ปูพรมครับที่นี่ <laughs> คือวันแรกก็คือจะเดินขึ้นไปเลย <laughs> ตอนนี้คือ หลอกเราก่อนด้วยการ ปูพรม นิ่มๆ
มันก็จะเป็น step แบบ ไม่สม่ำเสมอก่อน เป็นบันไดที่มันแบบมีก้าวยาวก้าวสั้น แต่พอมันเป็นบันไดที่มันเป็นขนาดที่ มึงจะต้องก้าวไปเรื่อยๆ คือแม่งเริ่มรู้สึกแล้วว่าขาแม่งเริ่มตึง
ปกติ ผมไปเดินป่าที่ไหนก็จะ พูดถึงป่านั้นนะฮะว่าโหยเหนื่อยจังเลย ยากจังเลย แล้วก็จะมี สิ่งที่เราพูดถึงอย่างเช่น เราไปเดินป่าที่มันร้อนเราก็บอกว่าโหเหนื่อยเนี่ยเพราะความร้อนนะครับ โหถ้าเย็นกว่านี้เนี่ยเดินสบายเลย วันนี้มาเจอป่าเย็นๆป่าเย็นๆที่เกาหลี พูดไม่ออก
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ขามันเริ่มตึงเว้ยพอกล้ามเนื้อมันถึงจุดขีดที่มันตึงอ่ะ แม่งก็จะเป็นตะคริวเว้ยโอ้โห พอมันเป็นตะคริว คุณจะทำให้สเต็ปการก้าวขาของคุณเนี่ย ต้อง ถนอมกล้ามเนื้อที่คุณจะต้องเจ็บพอคุณก้าวขาแบบ ถนอมกล้ามเนื้อหน้าขา แล้วรองเท้าคุณใส่หลวมๆเนี่ยนี่คือรองเท้านี่คือเท้าคุณ พอคุณใส่รองเท้าเดินป่าหลวมๆเนี่ย พื้นรองเท้ากับเท้าคุณเนี่ย มันจะไม่ติดกันเลยพอมันไม่ติดกันมันจะเกิดการเสียดสี เสียดสีนานๆเป็นไงฮะ เท้าพอง พอเราเริ่มบาดเจ็บอ่ะเราจะเริ่มออกแรงเยอะมันก็จะสูญเสียพลังงานเยอะเท่ากับว่า วันทั้งวันเนี่ย ผมถึงแคมป์เนี่ย ขาระบมไปหมดแล้วส้นเท้าผมพอถึงแคมป์อ่ะมันเริ่มมีอาการพองผมก็นั่งลงกับพื้นเลย อึ๊บ โอ้โหมีบอลคือน้องคนหนึ่งทีมสื่อเหมือนกัน พี่บัส ผม กางเก้าอี้แล้วเต็นท์ให้พี่ไหม
โอเคในที่สุด ผมก็พาร่างกายมาถึงจนได้แล้วก็ มีผู้ใจดีนะครับ อันนี้เป็นเต็นท์ Fjällräven รุ่น automatic คือผมไม่ต้องกางเลยดูดิ เต็นท์ขึ้นโครงให้เองเสร็จสรรพเลยครับ
ดีดนิ้ว เพียงคุณดีดนิ้ว
คือแรงผมหมดไปแล้วนะครับหมดไปแล้วตอนนี้คือที่เหลือนี่คือแรงที่เอาไว้ใช้หายใจเท่านั้นเอง
ไม่แน่ใจว่าพาเพื่อนมาหรือพาภาระมา
<laughs> คือแบบโอ้โห ตอนนี้ก็คือ คิดว่าคงจะต้องกินข้าวเร็วแล้วก็ ผมว่านอนไวๆ วันนี้มีห้องน้ำ แต่ไม่ได้อาบน้ำนะครับใช้การเช็ดตัวเอา
คือความดีงามของ Fjällraven เกาหลีคืออะไรรู้ป่ะคุณแทบจะไม่ต้องแบกอาหารไปเลย เพราะเขาจะมีอาหารให้คุณทุกมื้อเป็นอาหาร freeze dry เป็นอาหารสำเร็จรูปอร่อยด้วยเป็นแบบเหมือนเป็นข้าวผัดกิมจิอะไรอย่างเงี้ยคือคุณเติมน้ำมันแล้วมันอุ่นร้อนให้คุณแบบ โหมหัศจรรย์แล้วก็ขนมเนี่ยเต็มเลยนะแต่ทุกวันเนี่ยเขาจะให้หมูสดแพ็คเขาจะมีเครื่องนะใส่ซอสเป็นซองเลยใส่ให้หมดซองมาผัดปรุงรส เพื่อนร่วมทริปของผมเนี่ยช่วยกันทำแต่ผมเนี่ยบ้าพังอยู่คนเดียว นั่งพัง แล้วก็แบบ อ่ะพี่ผมเอามาเสิร์ฟตอนนอนเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าเท้าเราแม่งเริ่มเจ็บเว้ยก็คือผมสังเกตส้นเท้าอ่ะมันเริ่มพอง
ผมกำลัง ทำแผล เท้าปรากฏว่ามันมีอาการพองขึ้นมานะครับต้องใช้เข็มจิ้มเจาะไปละ รีดน้ำออกแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องทำผ้าแบบนี้ นะครับผ้าแบบนี้ แล้วก็ ติดตรงเท้า เพื่อลด อาการกดทับ ที่จะเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้นอีก 27 กิโลเมตร เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ โทษนะฮะ สองข้าง เรียบร้อยครับ
ที่2ครับ วันนี้เรานัดกันประมาณสัก7 โมง เราตื่นกันมาตั้งแต่เช้านะครับเพื่อจะมาเตรียมตัวเก็บเต็นท์คราวนี้วันที่2ก็จะเดินผ่านทิวเขาเริ่มไปป่าสนสวยมาก ทัศนียภาพมันจะเริ่มแตกต่างใช้คำว่าภูมิประเทศหรือวิวเนี่ยจะเริ่มแตกต่างจากวันแรกละวันนี้ก็จะเดินมีขึ้นขึ้นลงลงแต่ไม่อาจจะไม่ดิ่งชันเหมือนวันแรกนะครับเราจะเดินผ่านป่าสน เป็นป่าคล้ายๆบ้านเราบ้างมันแต่ว่าในป่าสนเขาก็จะเป็น feel แบบ เหมือนเราเห็นในหนังนะในหนังเกาหลีที่แบบอยู่ชื้นๆเย็นๆมีมอสมีเฟิร์นเกาะตามต้นไม้เต็มไปหมดถ้าอยู่ในร่มไม้นี่คือเย็นสบายเดินเพลินบนพรมเงี้ยพรมที่ผมบอกอะทุกอย่างดีหมดไม่ดีที่ผมอย่างเดียวเลย ผมบอกทุกคนเสมอนะครับว่า เวลาเดินป่าเนี่ย ให้ เท้ากับหลังเราอะอย่าเจ็บ มันจะไม่ enjoy จะกลายเป็น end game กูเป็นเอง คือจะบอกว่าครับ
ขอโทษพี่
เอาครับ
เอาน้ำไหมพี่มาเดี๋ยวผมจะไปต่อแถวเติม
เอา โอ้ย
อยู่ไหนพี่ชี้
ข้างๆข้างๆกระเป๋าครับ นี่ข้างๆนี้โอเคแล้วอีกข้างๆหนึ่งมีแก้ว ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
แก้วกาแฟ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับผมเสกแก้วมาให้พี่ปั้น จะบอกว่าถ้าคุณมาเดิน Fjallraven เกาหลีอ่ะ
คุณเอาเพื่อนมาด้วย
คุณไม่ต้อง คุณไม่คุณเอาเพื่อนมา ถ้าคุณเป็นคนพังๆอ่ะเอาเพื่อนมา เอาเพื่อนที่คิดว่า พร้อมจะ
ไม่พัง
พร้อมจะดูแลคุณได้ยามเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะยาม
แล้วมันก็เป็นคนดีด้วย
แล้วเป็นคนดี คือป่าสวยมากครับตอนนี้ แล้วก็แบบอากาศเย็น ทางไม่ค่อย ทางน่ารักกว่าเมื่อวานเยอะเลย แต่ก็มีเนินซึมๆบ้างนะครับแต่ว่าบรรยากาศป่าดีมาก ดูครับ30 กิโลแบบระยะทางรวมมั้ง ไม่น่าใช่วันนี้นะครับ เราก็ชื่นชมความงามของไปเรื่อยๆแต่เอ๊ะไม่ถึงสักที27 กิโลจนวันนี้มันจะมี part หนึ่งที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติแล้วเราต้องออกจากอุทยานแห่งชาติเนี้ยก่อน บ่ายโมงครึ่ง ไม่งั้นคุณจะถูก cut off นี่ 11 โมงครึ่งต้องถึง checkpoint ก่อน บ่ายโมงครึ่ง โอ้โห ต้องไปแล้วครับ ถึงแล้วโว้ย บริเวณรอบๆนี้เหมือนจุด แคมป์มาก
แต่ไม่ใช่ครับ
แต่แม่งไม่ใช่ อีก6 กิโล ตอนเดินเข้ามาดีใจมากว่าเฮ้ยถึงวันนี้ถึงเร็วก็เลยควักบัตรที่จะสแตมป์ออกมาให้เขา มีคนเกาหลีบอกว่า เก็บไปก่อนครับไม่ใช่ ผมจำได้ว่าวันที่2เนี่ยผมถึงแคมป์ประมาณ1 ทุ่มพอดี ผมคือคนสุดท้าย ที่ถึงแคมป์โดยมี sweeper ที่เกาหลีประมาณ 7-8 คน เดินส่องไฟฉายหลังผม ผมเดินไปเนี่ยจุดแคมป์เนี่ย1 ทุ่มพอเดินไปสิ่งที่ผมเจอคืออะไรรู้ป่ะ
Thank you.
คนแม่งปรบมือ
아이고, 고생하셨습니다. 아이고, 고생하셨어요.
I need to shower.
Exactly.
Thank you very much.
วันนั้นเขาก็มีแบบเหมือนกับเป็นแบบใช้คำว่าเป็นสื่อของ Arctic Fox เกาหลีเขาก็ลงคลิปผมว่าผมเป็นคนสุดท้ายดัง กูดังเลย วันรุ่งขึ้นเป็นวันสุดท้ายแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยความพังวันสุดท้ายอีก17 โล 17 โลเนี้ยคุณจะไม่เดินผ่านป่าแล้ว ผ่านเมืองและสวนส้ม การเดินผ่านเมืองของเกาหลีคือการเดินบนถนน รองเท้าเดินป่าพื้นเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนรองเท้าวิ่งใช่ไหมมันแข็งเพื่อป้องกันการเราเดินเตะหินเราเดินกดกับหินมันจะไม่ให้รู้สึกถึงเท้าแต่พอพื้นมันแข็งเนี่ยเดินบนถนนมันจะเกิดความกระด้าง
ตอนนี้คือถนนดำนี่คือไม่มีความปราณีเหมือนกันเพราะว่ามันสะท้านครับมันจะแข็ง มันจะต่างจากดิน <laughs> แล้วมันก็จะเจ็บทุกย่างก้าวเหมือนกัน แต่ก็ถือว่า สบายๆครับเดินชิวๆชมวิว ความเป็น ชุมชนของเขา
แล้วก็เดินไปลากสังขารเราไปอย่างนั้นนะแต่ว่าความเดินเมืองของเขาก็จะ สนุกนะเพราะว่าเราจะได้เดินผ่านร้านไอติมก็แวะซื้อไอติมผ่านร้านกาแฟ special ก็เข้าไปซื้อกาแฟ
ไอติมครับ กับ กาแฟ เติมพลังก่อนครับ ก่อนเดินทางอีก7 กิโล วันนี้เดี๋ยวจะนัดรวมตัวกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เดินเข้าเส้นชัยไปพร้อมกันปัญหาก็คือ เขาต้องรอผม เขาต้องรอผมฮะถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นทีมเวิร์กคุณต้องรอ เดี๋ยวสั่งบะหมี่กันครับว่ามีอะไรกินบ้างนะฮะเดี๋ยวลองดูฮะ
แต่วันนี้สะเทือนเท้ามาก
โอ้ โหบีบไปเยอะ เป็นอย่างนี้ นี่ครับ เดินริมทะเล เริ่มจากเขาก่อน ไม่ เริ่มจากบันได อุทยานแห่งชาติ แล้วก็มาเส้นทางภูเขา เข้าสวน แล้วก็มาเส้นทางเมือง แล้วก็มาเดินริมทะเล ครบละ เหลือดำดินอย่างเดียว
แล้วช่วงจังหวะสุดท้ายเนี่ย มันเป็นเส้นทางที่สวยมาก คือมันเป็นถนนที่เลียบผาที่มีทะเลสีฟ้าๆตัดกับก้อนหินภูเขาไฟสีดำมันก็จะมีหญ้ามีแบบมีสเต็ปมีผา คุณจะเดินถ่ายรูปเท่ๆตรงนั้นได้ ตรงเนี้ยคุณก็จะเดินไปถึงปลายทาง
Yes.
Yes. Finish.
Finish, finish.
ถึงแล้วครับ เย้
นี่คือเราปล่อยคนอื่นทิ้งไปไกลมาก
จบแล้ว กูจบแล้ว กูได้จบแล้ว
ขอบคุณ Fjallraven Thailand นะครับ
กูเดินจบแล้ว
กับการเดินทางครั้งนี้ครับ
แม่ป้าทำได้แล้วครับแม่ครับ
Fjällräven Classic Korea ซึ่งหวังว่าจะไม่ใช่
Cheers. Thank you.
Thank you. Thank you.
Congratulations.
Thank you. จบแล้วครับ สมบูรณ์แบบ แบบพังๆนิดนึง
ไอ้ยา